ค่ะกลับมาพ้อกับผู้สาวทบนะคะ ผู้สาวทบกับสิพาพี่น้อง มาเบิง เบิงเด้อค่ะ มาเบิงมาซื้อพันธุ์ปลา พาเพิ่นมาซื้อพันธุ์ปลานะคะเสียเพิ่นจะไปเลี้ยง เบิ่งแน่ นี่มีตั้งหลายอย่างเลยค่ะ อ่านเอาเด้อค่ะ ลูกปลาดุก บิ๊กอุยรัสเซียปลาบึกปลาสวาย บิ๊กโพ นิลหมันหมอไทยแปลงเพศสลิดซ่อนกด ปลากดเหลืองปลาตองกายปลาแรดมีหมดซุอย่างค่ะ เอาไปเลี้ยง นี่ค่ะ แต่ละหมู่บ้านนี่บ้านแห่ใต้นี่เพิ่นสิเลี้ยงปลาขายจั่งซี้ล่ะค่ะ เพาะพันธุ์ปลาขายนี่ค่ะ เข้ามา นี่เบิ่งเอาเด้อค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ อย่างหลายเลย เนี่ย เพิ่นจับมาจากบ่อเพิ่นสิมาพักไว้มึงเนี่ยค่ะ มีปลาหลายบ่อเป็นปลามึงเนี่ย อาชีพเพิ่นสิขายจั่งซี้ทุก มื้อเลย ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ถุงละ50 บาทถุงละ50 บาทนะคะ อันนี้ สิเป็นถุงๆนะคะ ก็มีคน มีพ่อค้ามารับไปขายต่อตามต่างจังหวัด โอ้อันนี้ปลาดุกเบิ่งเนี่ยค่ะปลาดุกอุย นี่ เบิ่งไกลๆค่ะปลาดุกอุย อันนี้ปลาดุกอุยอันนี้นี่บ่อหยังค่ะ ปลาหยัง คือปลาหยังคืออัน ปลาหมอ ปลาหมอเป็นตัวใหญ่ๆนะปลาหมอเทศ นะคะ หลายอย่างเลยค่ะคุณนะพอพักไว้ โอ้ เตรียม สีตักขายค่ะตักละ50 บาท โอ้ อันนี้ผลอันเท่าไหร่เนี่ยเป็นแบบ อันนี้ตัวละบาทปะ ปลาดุก
ปลาเทโพ
ปลาเทโพโอ้
ปลาสวาย
โหนี่ปลาเทโพ ปลาสวาย ตัวละบาทตัวละบาท นี่ก็เป็นตัวละบาทอันนั้นตักละ50 บาท เนี่ยค่ะมีหลายชนิด ที่ให้เบิ่งป้ายนั่นล่ะค่ะ มีหมดซุอย่างค่ะ ปลาขาวสร้อยก็มีเด้อค่ะ เห็นไหมเพิ่นเขียนไว้ ปลาขาวสร้อยนี่เบิ่งแหน่ค่ะ เพาะ อันนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกอุย อันนี้ปลาหยังคะ
ปลายังบ่ได้มันปลานิ่นเนี่ย
อันนี้
ปลานิ่น
ปลานิล
เออแม่
ปลานิลปลาตะเพียนเนาะ ปลาสอไอ้หลายปลาปลาบึก เอออันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาหยังบุ ปลาหยังเนี่ยโอ้ อันนั้นสีแดงๆเนี่ยปลาอิหยังก็
ปลานิล
บ่แม่นปลาทับทิม ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องก็อยากเลี้ยงก็ มาเด้อค่ะ มาซื้ออยู่บ้านแฮใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดสารคาม สวัสดีค่ะกับพ่อปอกับผู้สาวตัวบ่ใหม่เนาะ
โอ้ยรัสเซีย